สวัสดีครับคุณลูกค้าและ FC ผู้ติดตามช่อง THETOOKTOYOTA ทุกท่านครับ กลับมาพบกับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งนะฮะ ในคลิปนี้นะฮะเซลล์ตุ๊กมีเรื่องอยากจะทดลองสักหน่อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปรีวิวในเรื่องของการยกก้านปัดน้ำฝนในตัว ALL-NEW CAMRY ตัวโฉมก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งพอมาโฉมนี้ ALL-NEW CAMRY เปิดตัวแล้วนะผมก็เลยอยากจะทดลองว่ามันใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่า กับการยกก้านปัดน้ำฝนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอตัวก้านปัดน้ำฝนของเจ้า ALL-NEW CAMRY เนี่ยมาแบบโฉมที่แล้วเลย คือมันไม่สามารถยกก้านขึ้นมาได้เลยนะครับ เพราะว่ามันติดตรงบริเวณชิ้นส่วนฝากระโปรงหน้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะว่าวิธีการทำเหมือนเดิมกับรุ่นที่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับไป ทีนี้ผมเดินมาที่ตัวรถเจ้า ALL-NEW CAMRY นะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมพาดูเลยนะว่ามันไม่สามารถยกก้านขึ้นมาได้เลยนะ เพราะว่ามันติดตรงนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม มันติด ชิ้นส่วนฝากระโปรงหน้านั่นเอง มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นมาได้นะครับ หลายท่านสงสัยว่าอ้าวถ้ามันยกไม่ได้แล้วเราจะยกมาทำไม <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ บางท่านเนี่ยชื่นชอบล้างรถด้วยตัวเองนะ หลายท่านมองว่าเฮ้ยซื้อรถระดับนี้แล้วเข้า car care ก็ได้อะ สมมติว่าเข้า car care แล้วถ้าร้านไม่รู้วิธีล่ะ ในเรื่องของการยก แล้วถ้ายกไปกระแทกตัวรถล่ะ ชิ้นส่วนตรงบริเวณนี้ ก็อาจจะเกิดความเสียหายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวก้านใบปัดน้ำฝนของตัวรุ่น CAMRY เนี่ยมันมีวิธียกขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปรีวิวไปของโฉมก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมมาทดลองครับว่าวิธีการมันใช้แบบเดียวกันหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยเราต้องมีกุญแจติดตัวไว้ที่ตัวนะครับอ่ะเราไปลองทำกันเลยครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาที่ตัวรถกันเลยครับ เข้ามาที่ตัวรถนะครับ ทีนี้เรามาที่ตรงบริเวณปุ่ม start ครับ กด switch on 2 ครั้งนะครับ กดตัวปุ่ม 2 ครั้งโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะ 1 2 ทีนี้หลังจากนั้นเรา ดับเครื่องครับ แล้วยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นค้างครับ นี่เห็นไหม ตัวก้านจะยกขึ้นมาแล้ว ทีนี้ ก้านยกขึ้นมาแล้ว ก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถ maintenance ในเรื่องของบางท่านอยากจะทำการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนด้วยตัวเองนะครับ เนี่ยมันก็สามารถยกก้านมาได้แบบนี้เห็นไหม เห็นไหม มันก็จะสามารถยกก้านมาได้ครับ นี่ก็คือทำวิธีแบบเดียวกับโฉมก่อนหน้านี้เลย ซึ่งจะใช้วิธีเดียวกันนะฮะ หลังจากที่เราทำการ maintenance อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มาที่ตัวรถอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราอยากให้ ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับ ก็คือกดสวิตช์ออน 2 ทีโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ 1 2 หลังจากนั้น ตบก้าน1ทีครับปุ๊บ นี่ ก้านลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของผมนะครับวิธีที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยสำหรับรถที่ไม่ได้ติดเครื่องยนต์นะก็คือต้องมาเปิดสวิตช์ออนนะครับแล้วก็กดดับสวิตช์อารมณ์คล้ายๆมันดับเครื่องยนต์แล้วก็ ภายใน 30-45 วินาทียกก้านขึ้นค้างไว้เพื่อให้ก้านปัดน้ำฝนยกขึ้นนะครับผม ก็ใครก็ตามที่รถไม่ได้สตาร์ทก็ใช้วิธีของผมหรือถ้าใครที่ขับรถนะเคลื่อนจากจุดหนึ่งมาจุดหนึ่งเพื่อทำการล้างรถ ดับเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วก็สามารถ ยกดันก้านขึ้นค้างเพื่อให้ก้านปัดน้ำฝนยกขึ้นมาได้นะครับก็ลองดูนะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบผมนะแบบ ขับรถ move รถมาจุดที่จะล้างรถแล้วแล้วต้องมากดดับเครื่องกดสวิตช์ออน2ทีอะไรแบบนี้ไม่ต้องนะครับผมอันนี้คือผมสาธิตวิธีให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับวิธีในส่วนของการยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นนะฮะ สำหรับใครก็ตามที่ อยากจะให้ตัวก้านปัดน้ำฝนยกขึ้นมาเนี่ยเพื่อ maintenance ในเรื่องของการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนด้วยตัวเองนะครับหรือว่า ไปตามคาแคร์นะไปตามร้านล้างรถแล้วเราอยากจะล้างทำความสะอาดนะครับ เราต้องแจ้งกับทางร้านล้างรถด้วยนะเดี๋ยวเด็กล้างรถเขาไม่รู้ไงเขาดึงก้านเดี๋ยวมากระแทกไอ้ตรงเนี้ย มันจะได้รับความเสียหายหรือใครก็ตามที่ชอบล้างรถด้วยตัวเองและอยากจะเช็ดในเรื่องของตัว ยางปัดน้ำฝนไงเวลาเราล้างรถถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามดูหรือใครที่ออกรถหรือใช้รถ CAMRY นะครับก็เซฟ คลิปนะบันทึกกดไลค์บันทึกเป็นคลิปเอาไว้ดูภายหลังก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครก็ตามที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรือใครก็ตามที่มีเพื่อนญาติพี่น้องใช้ CAMRY ทั้งตัว All New โฉมนี้นะหรือรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นแพลตฟอร์มตัวถัง TNGA นะครับ ก็ ลองแชร์ส่งคลิปนี้ไปให้คนใช้รถได้ดูได้รู้วิธีนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องเซลตุ๊กด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเซลตุ๊กนะครับหรือใครก็ตามมีข้อสงสัยหรืออยากออกรถยนต์คันใหม่ป้ายแดงนะ โทรติดต่อหรือ LINE มาสอบถามได้ครับช่องทางการติดต่อของเซลตุ๊กนะครับเบอร์โทร 0618213464 Line ID TOOK8110 นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้มาแนะนำวิธีการยกก้านปัดน้ำฝนในรุ่น All New Camry นะครับผมคลิปต่อไปเซลตุ๊กจะมีวิธีอะไรมาแนะนำหรือจะมีคอนเทนต์อะไรมาเสริมให้ทุกท่านได้รับชมกันรอติดตามช่อง THETOOKTOYOTA ไว้ได้เลยยังไงคลิปนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับลาไปกับความหล่อเหลาของเจ้า All New Camry นะฮะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม